ทองนี่ออกเดินทางไปกับลูกสาวของข้า โอ้ยผมออกเดินทางไปกับลูกสาวของฐานคือน้องนึ่งหรือไทยถูกต้องนายทอง <laughs> สบาย
สบายเลย
ไปกับผู้หญิงสบาย มึงอย่าลืมว่ากูมาอยู่ที่นี้นั้นมึงรู้ไหมว่านึ่งหรือไทย นึ่งหรือไทยคนนี้กูทำเน่แล้วมึงนี่เออ มึงจำเน่กับน้องนึ่งหรือไทย เออ จำเน่เรื่อยตัว เย็ดผมไม่ปล่อยไอ้ใจเดินก็เร็วเนี่ยก็เร็ว คนบ้านกี้บลังกามาอยู่เหลือง ผมไม่เน่กว่าป่ะ มึงคิดเลยว่าน้องนึ่งหรือไทยกับนึ่งหรือต้องเนี่ยมันเจอกลองกันต้อง อืม เจอกลองกันเออ ร้อยจริงไอ้จองว่าป่ะ แล้วก็จีบได้ตั้งปีไอ้จอง แม่ไม้จีบ เมียเพื่อนจีบ แต่คุยเตือนมึงจักจริงไอ้จองเออเรื่องจีบจริง รอย มึงจีบได้เหลือกจีบ จีบแม่ไม้มึงกูมึงอย่าลืมว่าอันตราย ไม่อันตรายหรือจีบแม่ไม้ มึงรู้ไหมการจีบแม่ไม้ มึงเห็นไหมกำนันจีบ แม่งมัวไม่เลวดิ กำนันจีบอบตจีบ ผู้ใหญ่จีบ แค่นี้ปืนกี่บอกไอ้จองที่จองยิงมึง ปืนกี่บอกเออ โจ้บอกเออจีบเมียก็ไม่ได้ไหมใส่แต่จีบเมีย ระวังบอกเดียว พอระวังบอกเดียวเออ มึงอย่าจีบนักเรียนไงตัว เว้นมึงจีบจีบไม่ใช่ได้คนดีสักคน อันรายการไหนพวงเพียนจัดไอ้ต้องก็จีบผงจีบดังรำวงมั่งจีบพยาบาลมั่งจีบครูมั่ง เหตุผมตกลงไปได้ไม่กาชาติ ผมไม่กาชาติแต่ว่าไม่กาชาตินั้นกว่าป้ามึงจะไม่กูได้คือนั้นกว่าป้า เอ่อตีโก้กูแดงพื้นเลย แว่นจองเหรอ เออเมกาชาตินั้นนัดกูว่าพี่ต้องไป เอ่อ เอ่อจุมพิษกันเทวาตายลงนั่งวะ กูก็ไปเรียบร้อยมืดมืด กูปวด ทำตาย อีจูบมันก็ปองแกมก็ตั้งตีตั้งปรูมึงจะไหม กูมาแดงปืนมาเลย ใจคอ ใจคอเลยนะมากนี่ เฮ้ย ได้เหลืองไอ้จอก ไม่รู้เหลืองมั้ง จีบก็ไม่ได้มั้งไอ้จอกเออ นี่จีบตั้งปี ยิงยุคนี้จะไม่นี่เหรอไอ้จอกมึงเลยเห็นไหมคนที่ มึงไม่เคยไปโรงพยาบาลไงจ๊ะ ไปเลย มึงไม่เล่มาโรงพยาบาลวันที่ จ้องกองจับดาวกินมา ช่วยช่วยอามามตั้งปี ที่เขาไปกันที่เขา ไปอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันมืออะไรก็ไปทำอะไร แล้วก็ทำอะไรอันไปโม่ดูไอ้นู่ไป ดูเลย ลูกอีก ไอ้ลูกลูกอีกจะไม่นิ่งไอ้ต้องเห็นไหมอยู่ช่วยช่วยไปอย่าเจ้าล้ำพุงดิ นี่มึงอย่าเจ้ามันลงวัด ใช่ คนลงวัดแกจะผมเมาแล้วไม่แล้วใช่ไม่ขึ้นนอนบนเรือนแล้ว ใช่ เชื่อว่าด้วยยกนอนล่างครัว บางทีก็จะต้มไก่เป็ดด้วยไปนั้นไม่โจนอนบนเรือนเมียโย เออ นั่นเออ อันนี้มึงอย่าเที่ยวขี้ผงนักเลงเล่เล่กูเรา นี่เงินไม่มาที่นี่ กูนี่มาแล้ววันเย็นเล่เล่ไม่คนช่วยคนเดียว ไม่คนช่วยคนเดียวเออ วันไปเลยปลาลูกังนะเจ้าหลานจัดหนัง ไม่มีช่วยคนเดียวเลยแกปังเป ไว้ชีพจากคนมาเลยชีพไป ชีพเคย นี่กูต้องแก้ปัญญาแกว่าป้ากูยังชอบชอบนม ชอบนมได้ชอบนมซาตุนเสือป่ะ ปัดเวลาจ้องนมซาตุนเสือ นมโปะเอานมซาตุนเสือ คนคุณว่านมพอง เออชอบนมซาตุนเสือเออ โอ้ยจริงไอ้ตรงป้าป้า แล้วก็เปรกเปรกพี่ก็ตรง อันมันคนที่แล้วจนกู ว่าไอ้แก้วไป หากล้องดี ว่าไปหาที่ไหนตรงไอ้ตรงก็ว่ามาตามบ้านเรากล้องดียิงไม่ออกเลยจะเม็ด กูไปตามหลังไอ้ตรงตกลงยิงก็ไม่ออกกูนึกว่าอ่ะกล้องดีแล้วต้องป่าไปควักปักพวกแม่นกับป่าไปควักนั่งโพมั้งนั่งนั่นมั้งหรือจะเม็ดกล้องยิงไม่เข้า ตกลงพอก้าวไปถึงไอ้แร่อยู่ในปงเต็มเปรียอยู่ ก็ตาผู้โห คนตาผู้โหยิงไม่เข้าเออกูยอมรับแล้ว <laughs> ร้อยจริงแต่ จึงวันนั้นจริงป้ากู เอ่อไปแก้วมาเราไปปิ้นก้องเชื่อมกันว่ากูอยากพอดีก้องเชื่อมวันไหนได้หกจักที เดินตามหลังไอ้ตองพลาดไปถึงเกือบถึงหาดใหญ่ เลย ไปกินก้องเชื่อมมึงตกลงตังแดง ที่เหลี่ยมเหยียดแมงก้องเชื่อมมาโตเชื่อมหงโตเชื่อม ได้เหลืองไป วันนั้นป้ากูไปกินก้องว่านจริงกัน ลุงไปหน่อยหน้าลุงไปตุ้ม กลางกว่าหลีมุง วันนั้นตองก้องว่านไอ้ตองว่านัวก็ว่านอยู่เนาะเหยียดแมงป้ากูไปกินข้าวพลู โอ้นุกใจ เออกูยอมรับแล้ว เดี๋ยวก็ไอ้จ้องแล้วก็ได้เหลืองจากปี อันเจ้าก้าวไอ้จ้องมึงจะไม่ดี เจ้าว่าพอหนังเลยพยานก็ เจ้าว่าไม่ได้ลงปริงหรือว่าจำไรมั้งในอัน พวกกูถ้าพยานกว่าป้ามี ขาตอบเต้น ขาตอบเต้นหรือ ไม่รู้เลยกูไปอันนั้นมึงเชื่อไหม ไปในอันก็ในอันซบ พอไปในอันซบไม่มีนั่งไม่มีดูได้กูขับเพลงบอกไง มึงนี่เออ ขึ้นก้อนเพลงบอกสุรินมาว่ามึงจะไม่ได้สี่พัน กูไปว่าขึ้นลังได้หกพัน ป่ะ กับดีครั้นนะเพลงบอกสุรินนะเออ ปัดปลือที่นาเพลงบอกสุริน การนั่งกับเพลงบอกไงก็ในอันซบนี่ต้องดูแลเจ้าว่าน แล้วก็ดูแลรบโคบถ้านั้นกูนั่งครับที่หน้าอันกูปั้นไปเลยลังลุงซบภายสิบเรือวง กลกเล็กเช่วง เลวตึงเสร็จเลวพกแดง ที่อาวงกัน กะกูนั่งครับ พอกูปั้นไปเลยนานไอ้รถทั่วแดงตู้ข้าว มันมาจอดนาน กะกูขับติด ขับเรือว่า ฮันนี่พอได้พอได้เออมารถนานในก็กามา
ว่าพอได้ รถได้ก็มา
ตั้งมวดตั้งจานุก็มาช่องรถ
เออมัวจ้าแล้วก็มาร้องรถ
ไอ้โม่เราที่เล่นยกขึ้นเล่นเสียหมด
ว่าตีเล่นยกขึ้นเล่นไม่หมด
มึงเชื่อไหม พอหวานกูว่าประดันเจ้ามือยกขึ้นเล่น เม็ดเกรียงจับไปได้คนเดียว พอหวานไอ้ไอ้ไอ้ปั้นไอ้นายไปเมื่อเจ้ามือร่วนไอ้กูคนปั้นชอบปั้น ไอ้อกปั้นเลือโอ้ร้อยป้า มาตั้งพี่ไอ้ตรง เห็นว่ามึงมั่งนี่กับผงแกได้แล้วไอ้ตรง เลย เห็นว่าผงทำยาเร็วมั่งนี่โอ้ พอเราถ้าว่าบังเอิญมึงเชื่อไหม ก็เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวเจ็บกลางๆแถวนี้เออพอเรา แกทำหมดเม็ด ทำเปลือโอ้ถ้าคนใกล้อยู่แก่ๆปนี้แกมกดูวัวมกดูวัวเออ แกมกดูวัวผมมินไม้เลยปกกลางกำเลยแกไปโยนสมมติว่าอันไทยลงนั่งโบรา บันลังนู้แกโยนมาตึงเสร็จแล้ว คนป่วยอยู่ พอเราไปตึงลงพลวมตึง โอ้นี่แหละเนี่ยคนที่ว่าใกล้ดีดีดีก็โชว์มามกดูโยนลงดิ พอเราทำโมเมนต์ ร้อยนะพอมึง เดินว่าวันก่อนยังว่ามาจากจะวัดมาตรงนั้นมากลางที่ ไอ้ไรที่ที่แยกวันอื่นพอมึงลงรำตุ้นพุงบัดเรือ โอเคนึกว่ากล่องยาว ตรงนั้นเออ ไอ้เรื่องจะว่ากล่องยาวไอ้ไอ้กงกงรถไฟ โอ้กูปวดรถติดตรงนั้นไอ้นู่นดังกงกงพอนึกว่ากล่องยาว ลงจากรถกันรำมึงจะมาต้นกูอะไรกูบัดที่คนที่ตาย นั่นเออ พอกูรถชอบรำ พอมึงเออ มึงคิดเลยว่าถ้าว่ามีงานในบ้านปะนี้พอเรามานั้นเราเดินกันไปจ้องคนพอ ก็รับกลองยาว รับกลองยาวเสียงก็รำกันเทือนพอเราไม่ไม่สู้ก้าวรำ เก็บรำมึงจะไม่ปัก เกียงอยู่กลางตรงเลยก็รำก้าวก็ รุ่นเป็นไม่รู้กี่สิบราย ร้อยนะพอมึงเออ บางที่ไม่ใช่ปนันก็ได้แก อ่านจบวันก่อนกูไปต้องคนพอ พอว่าไอ้โตเราสองคนไม่ตีตำเลยก้าววันจบรู้ว่า อ่าเรากินว่าลงไม่เบียร์ ให้เรากินเออ พอจัดการก้าวไปถึงหนังหน้าลงจบ หนังถึงลง โอ้ไอ้เกลือไอ้เกลือตายแต่เร็วไอ้เกลือไอ้เกลือไอ้เกลือกูนี่ไอ้เกลือกู ถึงที่นี่หนังโรงกันไปโรงกันมาไอ้ลูกก็เจ้าของบ้านออกมาถึงก็ตามมาใกล้อะโอ้นี่เตะตายนี่คือเกลือกูและนี่เกลือกูแค่นี้ลูกไอ้เกลือซื้อเหล้า มาทำที่เบนพอได้กิน หอยร้อยกว่าป้าเออ แต่บางงานกับผิดหวังกัน ผิดหวังเออ มาดันข้าวพลุกจริงๆนะ พอแกไม่ตัดเล่ แกก้าวไปถึงกดทำเหมือนเดิมไอ้เกลือไอ้เกลือตายแต่เร็วไอ้เกลือกว่ายิงกันพอยิงกัน ยิงกันไม่ใช่ใจยิงกัน แกก็ลงพื้นมึงเชื่อไหม เจ้าลูกเจ้าของงานมัดพลุกเดียวออกมาตายบังคุด จัดวันนักที่ที่มึงเชื่อไหม เดี๋ยวใจที่มึงไม่ก้าวไปช่วยกูถ้าก้าวไปช่วยทุกกันเลยโอ้ร้อยปีไอ้จงป่าป้า นุกนะเออ
พ่อต้องการที่จะให้ลูกออกเดินทางวันนี้เลยจ๊ะ
ก็วันนี้ที่ลูกหนึ่งฤทัย
ถ้าอย่างนั้นลูกถือโอกาสที่กราบลาพ่อก่อนนะจ๊ะ
ขอให้เดินเดินเดินทางโดยโชคดีลูก
ลูกลาก่อนนะจ๊ะพี่พันธุมา
โชคดีแต่น้องเรียนจบแล้วพ่อจะตามเธอไปยังนครอยุธยา
ค่ะลูกลาก่อนมาที่จ๊ะพี่ทองพี่แก้วค่ะ
เอ่อลาคนกับ เอ่อ พอเศรษฐีรำใจ เออโชคดีไอ้ทองเฮ้ย อะไรไอ้ทองผมเกลือกูไอ้บ้าเกลือกู ร้อยปีไอ้ทองไปกลุกเกลือก ฉันเศรษฐีรำใจ เออผมลาคนกับฉันเศรษฐีรำใจเออโชคดีในแก้ว มีเงินทองใช้แล้วยัง เออไอ้อย่างนั้นเนี่ยพอเป็นไปได้ เออ เอาไปในใจแก้วสามพันบาท ให้ผมจ้างพัน แล้วก็แบ่งกับนายทองด้วย ให้ผมไปแบ่งกับทองแล้วใช่ โอ้จับปนัน ให้ผมจำพันให้ผมไปแบ่งกับทองแล้วมาได้ เจ้านัวผมจำมาแล้วแล้วผมขาดทุนนัวเจ้าผมให้ ผมลาก่อนครับ <laughs> โชคดีเป็นบ้าเลย ทำยังไงดีครับพ่อ พ่อไม่นึกเลยว่าวันนี้หนึ่งฤทัยจะต้องออกเดินทางจากบ้าน พ่อมีแผนการแล้ว พ่อมีแผนการอะไรครับพ่อ เมื่อวันก่อนนี้พ่อได้นัดให้ลุงรามมาหาพ่อ พ่อต้องการที่ให้ ลูกสาวลุงรามได้แต่งงานกับพันธุมาลูกของพ่อ อย่างนั้นหรือครับคุณพ่อใช่ ก็คือนุชรีนั่นนะ นุชรีจะต้องได้แต่งงานกับผมถูกต้อง เมื่อลูกพันธุมาได้แต่งงานกับนุชรีอย่างเรียบร้อยแล้ว พ่อก็จะหาแม่ใหม่ไหมกับเธอสักคน พ่อรักใครชอบใครบอกเลยพ่อ ผมจะไปฉุดไม้พ่อ พ่อจะได้ใคร พ่อจะต้องได้ทั้งหัวใจและร่างกายที่บริสุทธิ์ และพ่อรักใครที่ไหนครับพ่อ ก็จะใครที่ไหนก็ นางมาแม่ของแอคม ถ้าอย่างนั้นผมไปฉุดไม้พ่อไม่ต้อง ดื่มความสำเร็จกันดีกว่า ก็เชิญนี่ครับคุณพ่อมาทางนี้ ก็นำโยตองตังนะ ก็นำโยตองตังหน้าตอนนี้มาจากบ้าน แต่ตั้งหน้าพาไกลการมันกล้าการแต่ปองมา ลาพอลาแม่ตอนนี้นี่ปากไกลและจะตั้งนิยายหนึ่งเรือไทย เอายายหาไว้ในน้อง